สวีดัสสวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ มาพบกับ part ที่ 2สำหรับ Into the Dead ภาคที่ 2 นะครับ เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นครับ ตอนนี้ทุ่งหญ้าแห่งความตายครับ บทที่ 2 ด่านที่ 7 นะฮะ มาต่อกันเลยครับ หลังจาก part ที่แล้วเราวิ่งมาถึงป่าข้าวโพดนะฮะ ตอนนี้ด่านนี้ผมจะเอา ปืน พกกับลูกซองไปเนาะ ก็มาลุ้นต่อกันว่าเราจะวิ่งไป ช่วย ลูกเรากับภรรยาเราทันไหมนะฮะ เริ่มมาก็ค่อยๆวิ่งนะฮะ พยายาม save กระสุนนะครับผม คือ ถ้าเรา เล่นเอาดาวเอารางวัลเนาะจริงๆควรจะ สุ่มเอากระสุนไม่จำกัดมาด้วยนะ แต่นี่ผมเล่นเอาเนื้อเรื่องเนาะมันก็จะต้อง save กระสุนเอาไว้เพื่อเอาชีวิตรอด ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางนะครับผมไม่ได้เน้นฆ่าซอมบี้เนาะไม่เน้นคิวนะฮะ ก็ จะประมาณนี้นะครับแรกๆมันก็จะวิ่งได้แบบ วิ่งได้ลื่นๆหน่อยนะครับผมซอมบี้จะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ แต่ป่าข้าวโพดแล้วก็ถือลูกซองเอาไว้สักหน่อยก็ยังดีครับ อุ่นใจนี่แวบๆหนึ่งครับไม่เหมือนป่าข้าวโพดภาคแรกนะป่าข้าวโพดภาคแรกนี่บอกเลยว่ามืดตึ๊บ <laughs> มืดตึ๊บครับ ยิงไปสักหน่อยใช้สักหน่อยครับ reload กระสุน ภาคนี้ตอน reload กระสุนนี่จะ ใช้ยิงปืนยังไม่ได้นะอุ๊ยตกใจหมดครับโผล่มา โอเคมีเห็นกล่องนะครับวิ่งไปเอากระสุน มีกระสุนเยอะๆอุ่นใจอุ่นใจครับผมไปต่อครับอีก200กว่าเมตรเนาะ ซ้ายบนนะอีกแค่100กว่าเมตรครับ ใช้ไปเถอะครับกระสุน ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับด่านนี้ก็น่าจะผ่านแล้วนะโอเค10 เมตรเรียบร้อยครับ
Helen!
เฮ้ยเฮเลนพูดแล้วนะ
Helen!
สิ
Say something!
ฉันขอโทษจริงๆโอ้ตอนนี้เฮเลนรู้สึกผิดนะครับเพราะว่า พ่อ
Helen,
โดน
listen to me. Just focus. I need you to focus.
เฮเลนยิงนะฮะเพราะว่า ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ไปนะเราก็
Take Maggie upstairs, lock the door.
ต้องรักษาชีวิตคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ ตอนนี้สถานการณ์แย่ลงเรื่อยๆนะฮะตอนฝั่งนู้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
Helen? Helen, please.
ตอนนี้เราได้แค่บอกครับ
Begging you. You have to get up and Move, okay?
ให้รีบออกจากตรงนั้นไปนะฮะ
Go! Now!
โอเค เราก็ต้องวิ่งต่อนะฮะวิ่งต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> โอเคครับ ทางรถไฟผ่านแบ็คฮอลโลนะฮะบทที่2ด่านที่8ครับ เราจะเดินทางไปตามทางรถไฟนะครับผมเราจะเอาปืนเหมือนเดิมครับผมไม่ได้อัพปืนอะไรเลยนะ ปืนพกนี่ก็ อัพบวก3มาก็ถือว่าดีที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับผม ก็ คือ พยายามเก็บกระสุนให้ได้เยอะๆครับ มันจะได้อุ่นใจนะครับ ก็ <coughs> เกมมันแนะนำให้วิ่งไปตามทางรถไฟเนาะมันโล่งดีนะฮะ แต่ว่าซอมบี้ก็เห็นเราได้ โล่งขึ้นนะครับดู เห็นไหมครับวิ่งเข้าใส่เลยนะฮะซอมบี้ ไม่เหมือนภาคแรกยืนอยู่เฉยๆรอให้เราวิ่งไปชนเนาะ ส่วนภาคนี้ก็ นะครับ วิ่งมาหาเราเนาะเราต้องระวังด้วยนะนี่วิ่งเร็วด้วยครับไอตัววิ่งเร็วๆอุ้ยโอ้โหดูฮะ ไอตัววิ่งเร็วๆพวกนี้เรา นัดเดียวไม่ตายด้วยครับ ปืนเราแรงไม่พอนะลูกปืนหมดไปแล้วครับไม่ตายสักตัวครับซอมบี้ ได้แต่ยิงให้มันหยุดวิ่งเนาะ โอ้ยลุกขึ้นมา ตกใจหมดครับโอ้โหโอ้โห บิวเหลือเกินครับโอเค <coughs> ไป เก็บกระสุนก่อนครับโอเค reload สักหน่อยครับ reload ไว้นะฮะ เผื่อยามจำเป็นจะได้หยิบมาใช้ง่ายๆนะครับไอตัววิ่งวิ่งแบบนี้ระวังด้วยโอ้โหมันวิ่งเร็วจริงฮะ อีก เกือบ1,000 เมตรเลยครับอีก900กว่าเมตรอะครับเราต้องวิ่งไปไกลครับยิงไปก่อนครับเพื่อ reload กระสุนนะครับผม ก็ ต้องเก็บกระสุนก่อนครับเก็บกระสุนก่อนเก็บกระสุนก่อนโอเค ไปต่อครับ โอ้ตกใจหมดนึกว่าซอมบี้ครับเป็นเสาอากาศเสาวิทยุครับ ไป ไอ้พวกนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ นี่ไอตัววิ่งเร็วๆอย่างนี้นะครับ วิธีการคือโยกหลบโยกหลบครับโยกหลบ แต่เราวิ่งใกล้ๆรถไฟแบบนี้ไม่ได้นะมันหลบได้ทางเดียวเนี่ย โอเคแต่กระสุนเรามีเยอะนะฮะเหลือแค่ระยะทาง300กว่าเมตรครับ จะ save กระสุนไปถึงไหนนะครับ แล้วน่าจะผ่านนะผมพยายามวิ่งตามทางรถไฟได้มากที่สุดเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะผ่านแล้วครับ ไม่มีซอมบี้แล้วด้วยข้างหน้านะครับ อีก50 เมตรไม่ถึงแล้วครับ โอเค
Can you hear me?
Helen?
ได้ยินไหมโอ้
Oh, thank God.
We got out. We're on the roof now. We climbed out the upstairs window.
ตอนนี้เฮเลนออกมาแล้วนะครับ
One of them grabbed me, but...
อยู่หน้าต่างชั้นบนครับ
Okay, can you see the car?
Yeah,
มีตัวหนึ่ง จับไว้
I think I can get to it. I just need to make a distraction.
Okay. Be careful.
โอเค ตอนนี้เราเฮเลนกำลังจะออกจากบ้านมาขึ้นรถนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ สำหรับเราก็ต้องรีบไปต่อครับ ป่าเคิร์กวูดนะฮะ อันตรายใกล้ถึงเฮเลนกับแม็กกี้แล้ว หวังว่าพวกเขาจะไปถึงรถได้ทัน แค่รักษาชีวิตให้รอดนะครับ ส่วนเราก็ต้อง รีบ รีบวิ่งไป ให้ถึงนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เอาปืนพกกับลูกซองคู่ใจ คู่เดิมเอาไปนะครับ มาครับ โอ้โห ด่านนี้ โห ทัศนวิสัย แย่จริงๆก็มองอะไรไม่ค่อยเห็น อุ๊ย ระเบิดนะ เมื่อกี้ผมไปกดระเบิดนะครับ ลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง โอเค โอเค ก็ได้กระสุนเพิ่มขึ้นมานะครับ กระสุนปืนพกเนาะ พยายาม แรกๆพยายามหลบซอมบี้ อุ๊ย มีถังด้วยวะ เอ้ย มีถังระเบิดด้วยครับ ด่านนี้ ปืนพกยิงอีกนัดหนึ่งจะ reload กระสุนนะครับ เล็งดีๆ อุ๊ย ไม่โดนถัง โอ้โห แล้ว reload กระสุนด้วย โอ้โห พอดีถ้าโดนถังนี่เราจะง่ายอะไรจะง่ายไปหมดเลยนะ แต่ไปยิงซอมบี้เฉยเลยฮะ จังหวะยกปืนเล็งหัวซอมบี้อย่างเงี้ย ถ้าเรากดยิงก็คือโดนซอมบี้เต็มๆนะครับ นี่นี่นี่ เนาะ แต่พยายามหลบไว้ก่อนนะครับ save กระสุนให้มากที่สุดนะฮะ นี่ครับ กระสุนปืนพกมี6นัดนะฮะ ยิงอีก3นัด reload กระสุน อุ๊ย ตอไม้เหรอ โดนตอไม้เหรอ โอเค สลับถือปืนลูกซองบ้างครับ เฮ้ย ลูกซองบ้าง เฮ้ย โอ้โห ลูกซองก็ reload กระสุน เกือบไปแล้วครับ โอเค ลูกซองก็เล็งอยู่ครับ เล็งอยู่ครับ ลุกขึ้นมาดิ ลุกขึ้นมาดิ สงสัยมากเลยไอ้พวกซอมบี้ที่วิ่งเร็วๆเนี่ย วิ่ง เข้ามาดักหน้าเราเร็วขนาดนี้ทำไมวิ่งตามเราไม่ทันนะ <laughs> ไม่อยากจะหันหลังกลับไปดูเลยครับโอ้ น่าจะวิ่งตามมาเป็นขบวนนะครับ ไม่รู้ว่าหยุด วิทยุไปคุยกับทางนู้นได้ยังไงเนาะ ไม่กลัวซอมบี้วิ่งตามมาเลยนะฮะ ไม่เคยหันหลังดูเลยนะ จังหวะนี้เราก็เก็บกล่องไปเอ้ยมีซอมบี้หนึ่งตัวครับมองไม่ค่อยเห็นนะ เหมือนระเบิดเราได้มาจากกล่องไหนไม่รู้นะก็เลยปาเล่นๆไปฮะ โอ้ย400กว่าเมตรนะ ลูกปืนเราก็ มีเยอะพอสมควรนะ แต่ก็ไม่ประมาทดีที่สุดครับมีกล่องหนึ่งโอเค เพราะว่าซอมบี้แต่ละตัวบางตัวยิงนัดเดียวไม่ตายนะยิงทิ้งไปก่อนนะเพื่อ reload กระสุนนะ200 กว่าเมตรครับ reload กระสุนลูกซองก่อนนะไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ มีซอมบี้มาให้เรายิงอีกไหม มีอีกตัวหนึ่งครับยิงไปเหอะครับโอเค ก็ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะโอเคติดต่อ
We made it to town.
กับเฮเลนบ้างครับ
We're safe here in the car for now, at least.
เฮเลนบอกเราไปถึง เมือง อย่างปลอดภัย
I just hope we find fuel soon.
ดีนะฮะ
I'm glad you're safe.
หวังว่าจะเจอน้ำมันเร็วๆนี้นะ แล้ว ก็ปลอบใจเฮเลนไปเรื่องพ่อนะ
About Dad? He would have asked you to.
โอเค
You know that, right?
Yeah. It's just, I can't believe he's gone too. James,
Yeah?
get here soon, okay?
โอเคเราก็ต้องรีบไปแล้วฮะ อุ๊ยอะไรอะอะไรอะทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ อย่าบอกนะ ด่านต่อไป จริงด้วยฮะดูในแผนที่มีรถถังนะฮะผมสถานี เชิร์ตโกฟนะฮะ ต้องไปให้ถึง วูฟไบรท์ทางรถไฟเป็นเครื่องนำทางที่มีประโยชน์แต่สถานีได้ถูกยึดไปแล้วถึงเวลาใช้ยุทโธปกรณ์บนรถไฟขบวนนี้นะครับผมให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ โอเค รถถังครับเราได้ขี่รถถังกันในภาคนี้นะครับ11 นาทีแล้วตอนนี้ ไป มา จัดเต็มครับ 2,000 เมตรนะครับในด่านนี้โอ้โหไม่กลัวอะไรครับถือปืนใหญ่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับ มันจริงๆครับเฮ้ยอะไรควันขึ้นอ๋อโอเคครับ คือเราขับรถถังไปเหยียบเลยนะฮะ จะได้ขี่ไปถึงไหนเนี่ยโอ้โหยิงมันจริงๆครับมาสิครับมาเถอะครับ จะมากี่ตัวก็มาครับอย่างนี้ มากี่ตัวก็มาครับข้างหน้าเต็มเลยครับมีถังน้ำมันให้ยิงด้วยโอ้โห ยิงยิงยิงมาครับ ถังน้ำมันไปก่อนครับ มีทางไปอยู่นะตรงนี้มีทางไปนะยิงเปิดทางไปก่อนครับเอ้ย โอ้ย โอ้ อย่าบอกนะว่าต้องวิ่งต่อครับต้องวิ่งเข้าป่าต่อ ไม่ขับรถถังอ้อมมาสักหน่อยครับ แต่ก็อาจจะไกลนะฮะทางนี้เป็นทางที่อาจจะเร็วที่สุดนะครับเกมทำมาให้เราวิ่งนะครับกระสุนอย่างละ2นะครับลูกซอง2ปืนพก2โอเคมีกล่องกระสุนปืนนะครับต้องเก็บครับ มันอยู่ไม่ได้ครับไม่เก็บอยู่ไม่ได้โอ้โหกระสุนปืนพกได้เพิ่มมาเยอะนะครับ แต่เราก็ต้อง save ไว้ด้วยครับอีกหนึ่งนัด reload กระสุนเนาะ ที่ยิงทิ้งโอ้โหทำไมเป็น2ตัวเนี่ยต้องเปลี่ยนลูกซองครับ โอเค ลูกซองเหลืออีกนัดหนึ่งนะข้างหน้าโอเค2ตัวนี้ เอ้ย โอเค reload กระสุนนะ เฮ้ย อุ้ยรอดมาได้ไงครับเมื่อกี้ปาระเบิดเปิดทางนะแต่ระเบิดมันต้องใช้ล่วงหน้าแบบ กะจังหวะดีๆอะครับ ต้อง reload กระสุนเตรียมพร้อมไว้ให้หมดก่อนครับจังหวะนี้ อีก500กว่าเมตรครับไม่น่าจะมีอะไรยากมากมายขนาดนั้นโอเค ว่าไล่ยิงซอมบี้เลยดีกว่าลูกปืนเรามีเยอะพอสมควรนะ มา reload กระสุนไปครับ ไอ้ซอมบี้ก็วิ่ง เข้ามาหาไม่ดูอะไรเลยครับมาดิครับ ก็มาดิครับหนึ่งนัด reload กระสุนเจอกล่องอีกโอเค ได้กล่องกระสุนรัวๆเลยนะ อีก100กว่าเมตรไม่น่ามีปัญหาเปลี่ยนลูกซองยิงบ้างครับถ้าหลายๆตัวแบบนี้ยิงแล้วคุ้มครับผมโอเค หมดตี้ครับผม มา
Helen, is everything okay?
ทุกอย่างโอเคไหมเมื่อกี้ ปลอดภัยใช่ไหม
Is Maggie all right?
Not now. I'll talk to you later.
ไม่ใช่ตอนนี้อ้าว อุ้ยเหมือนทางนั้นจะเจอปัญหาอะไรสักอย่างแล้วเรา มองอะไรอีกครับจังหวะนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวผมขอแบ่งเป็น2 part นะครับ